ดำเนินการยังไงกับสถานที่แห่งนี้ครับพี่
ก็วันนี้ก็ได้นำหมายศาลมาเพื่อค้นหาพยานหลักฐาน เพื่อไปเพิ่มไปประกอบการสอบสวน นะครับ ตามที่เป็นข่าว
ครับ
นะครับ
แล้วสำหรับผู้เช่าสถานที่แห่งนี้หรือเมื่อเรามีเขามีการเช่าช่วงกันต่อหรือว่ายังไงเราได้สืบทราบไปทางคนเช่าหรือว่า คนที่มาเล่นหรือว่าเจ้าของหรือยังครับ
อันนี้อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวนนะครับ แต่ว่าก็มีข้อมูลเบื้องต้นอยู่บ้าง ครับ
อย่างเมื่อวานที่มีชุดสืบลงพื้นที่มาแล้วรอบหนึ่งแล้วบอกว่าไม่เจอนักพนันเลยอะไรอย่างเงี้ยข้อเท็จจริงเป็นยังไงครับ
ตอนที่เขาแจ้งนะครับเราทราบข่าวตั้งแต่ ช่วงเช้ามืดนะครับ เราก็รีบลงมาดูตรวจสอบ แต่ว่าตอนที่มาแล้วมันก็ไม่พบ นะครับ ไม่พบเราก็กลับ นะครับ แล้วก็มาทราบข่าวอีกทีที่สื่อมวลชน เป็นข่าวตามสื่อมวลชนนะครับ
เห็นบอกว่าทางนิติก็มีการส่งตัวสัญญาเช่าให้กับทางตำรวจตรวจสอบดูอะไรแบบนี้ครับนี่เรามีการเรียก ใครที่มีชื่อปรากฏในสัญญาเช่ามาสอบหรืออะไร
ตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการอยู่ครับ
อุปกรณ์การเล่นทั้งหมดกลับไปที่สภ.ปากคลองรังสิตหรือว่าจะเอาไปที่ไหนครับ
เดี๋ยวนี้ก็ขนไปที่สภ.ปากคลองรังสิตเพื่อไปทำการตรวจสอบ
อ๋ อตรวจยึดไปก่อน
ครับ
ใช่ไหมฮะ
เบื้องต้นต้องให้พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบก่อน
อ๋อวันนี้เราก็ได้มีการดำเนินการกับร่วมกับพิสูจน์หลักฐาน
ครับ
และก็ฝ่ายปกครอง
ครับ ที่ สื่อมวลชนเขาลงข่าวแล้วก็ เป็นตรงนี้นะที่เราอ่านดูนะครับ
ศาลออกหมายค้นให้ที่นี่
ศาลจังหวัดปทุมธานี
หนูแค่เป็นพยานเนี่ย
ครับเป็นพยานตรวจค้นเพราะว่า
ร้อยเวรนะครับ
มันนอกประตูเหล็กมัน
หนึ่งสอง พงบันทึกภาพเคลื่อนไหวไว้หนึ่งภาพหนึ่งเครื่อง เอาภาพเคลื่อนไหวถูกเครื่อง เดี๋ยวเก็บภาพนิ่ง